นะคะตัวนี้ค่ะ รหัส CZ งานใส่โทรศัพท์มือถือ เหมือนกันกระเป๋าตังใส่ได้จนถึงไซส์6นิ้วนะคะ กระเป๋าตังใส่ได้ถึงไซส์ครึ่งท่อนนะสำหรับตัวนี้ค่ะ รหัส CZ ค่ะ ตอนนี้กันยังมี4สีสุดท้ายแล้ว รหัส CZ เป็นงานหนังโทโกค่ะ งานหนังวัวโทโก หน้ากว้าง 5 นิ้วครึ่ง ความสูงอยู่ที่ 7 นิ้วค่ะ ความหนาค่ะอยู่ที่ 3 นิ้วค่ะ หน้ากว้าง 5 นิ้วครึ่ง ความสูง 7 นิ้วใช่ไหมเมื่อกี้ 7 นิ้ว ความหนาอยู่ที่ 3 นิ้วครึ่งค่ะ งานหนังวัวโทโกค่ะ สายสะพายเขาจะเป็นงานสายสลับกับหนังเรียบแบบนี้เนาะ จะเป็นสีแบบนี้ทั้งคอลเลกชันเลย ด้านหน้าเป็นงานกระดุมแม่เหล็กค่ะ เป็นงานช่องล้วงกระดุมแม่เหล็กนะคะ แบบนี้ ผ้าซับในของเขาเป็นงานผ้าทอลายก้างปลาสีครีมค่ะ มาตรฐาน ตอนนี้เป็นงานล็อตใหม่ทั้งหมดเลย เป็นผ้าทอสีครีมแบบนี้เนาะ ช่องซิปล้วงด้านหลังค่ะ 1 ช่อง เขาไม่ได้เจาะช่องแบบนี้ เขาเจาะด้านข้างเพื่ออะไรรู้ไหมปากซิปมันกว้าง คุณพี่ใส่ของได้เยอะขึ้น ตัวนี้สบายมากเลย ใส่แบบคีย์การ์ดนำบัตร บัตรเข้าตึก คุณพี่ท่านใดอาศัยคอนโดที่แบบต้องตืดคีย์การ์ดเข้าตึกเข้าสำนักงาน อันนี้เสียบคีย์การ์ดได้ สบายมากเดี๋ยวอัญญาลองสะพายสายยาวให้ดูด้วยนะคะสำหรับสายยาวเป็นสีน้ำตาลแทนเนาะเป็นสีน้ำตาลแทนแบบนี้ ปรับระดับสั้นยาวด้วยหัวเข็มขัดนะคะ รหัส CZ ใบนี้ราคา CF น่ารักมากเลยไม่ถึง 1,950 บาทเท่านั้นค่ะ ช่อง pocket ค่ะ 1 ช่อง ช่อง pocket 1 ช่อง ด้านหลังมีช่องซิป มีแผ่นตัวอย่างหนังให้ด้วย แผ่นตัวอย่างหนังคุณพี่เอาไว้ test กับน้ำยาเช็ดกระเป๋า คุณพี่ท่านใดแบบใช้กระเป๋าไปแล้ว อยากจะลอง test อยากจะทำความสะอาดน้องกระเป๋าดู คุณพี่ซื้อน้ำยามา คุณพี่ test จากหนังที่อยู่ข้างในนี้ก่อน test ที่แผ่นนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ อันนี้เป็นพื้นฐานเลย ถ้า test แล้วน้ำยาทำให้หนังเงาขึ้น สีสดขึ้น สวยขึ้น คุณพี่ใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เช็ดไปแล้วสีหนังด้านเลย สีหนังเปลี่ยนเลย คุณพี่ใช้ไม่ได้น้ำยานั้นทิ้งไปค่ะ คุณพี่อยากดูสีดำใบด้านบนค่ะได้ค่ะ คุณพี่ คุณพี่รัฐสวัสดีค่ะ ตอนนี้กัญญาต้องใช้ระบบแมนนวลแล้วเนาะกัญญามองไม่เห็นคอมเมนต์ลูกค้าขออภัยมากๆเลย คุณพี่สมเกียรติค่ะ สวัสดีค่ะตัวนี้ค่ะ สะพายแล้วแบบนี้เลย 950 บาทค่ะ รหัส CZ ค่ะ ตอนนี้กัญญามี 4 สีพร้อมส่งนะคะ ใบที่กัญญาสะพายอยู่คือ CZ 26 ค่ะ ในระบบจะขึ้นสีเขียวนะคะ ขึ้นสีเขียว ตัวจริงจะเป็นเทาอมเขียวนะ CZ 26 นะคะ ตามด้วย CZ 04 ค่ะ ตัวนี้สีแทนค่ะ น้ำตาลแทน ตามด้วย CZ ค่ะ 23 ค่ะ CZ 23 ค่ะ สีกาแฟค่ะ สีกาแฟ และสีสุดท้ายค่ะ CZ 01 นะคะ CZ 01 เนาะนะคะ สีดำค่ะคุณ